สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Car Parking กันอีกเหมือนเดิมเลยครับแหมเล่นทุกวันเลยช่วงนี้นะครับผมก็ไม่มีเกมอะไรจะเล่นก็เลยมาเล่นเกม Car Parking อะนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาแต่งรถกันอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแต่งรถเป็น Mercedes-Benz AMG GT3 ดีครับเป็น Mercedes-Benz นะครับ และตอนนี้ผมก็เอาเป็นรถคันนี้ครับมาครับเป็น R32 ที่ผมแต่งไว้เมื่อนานมาแล้วครับ R32 คันนี้เนี่ยเป็นรถเติมนะครับ คันนี้ผมก็ยังไม่ขายนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถเติมผมก็เลยเก็บไว้ แต่ F1 นี่ไม่เคยเสียดายเลย เป็นไรไม่รู้ แต่ถ้าเป็นพวกรถ JDM นี่ค่อนข้างจะแบบว่า ค่อนข้างจะเสียดายพอสมควรแถมเป็นรถเติมด้วยผมก็เลยไม่ขาย ก่อนที่เราจะไปแต่งรถกันครับเดี๋ยวผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันหนักแปลกๆเว้ย ผมอยากจะเอารถคันนี้มาลองแข่งดูสักนิดนึง ผมปรับเป็นขับ4อยู่ทุกคนดู เวลาออกตัวล้อมันฟรีมากเลยดูดิ อันนี้คือขับ4อยู่นะ แต่แบบออกตัวคือล้อฟรีกระจุยกระจายเลย ผมว่าเราเจอรถบัสอีกแล้วว่ะ เสียงแบบเนี้ย เสียงแบบนี้บักชัวร์ครับ ไม่ต้องสืบ โอ้โห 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 เฮ้ย รถผมก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย ได้7วิอยู่ เออ ใช่ 8 วิ แต่รถเขาอะได้ 7 วิ เอาละครับทุกคนได้เวลาที่เราจะไปเอารถ Mercedes-Benz AMG แล้ว ผมซื้อมาเตรียมพร้อมไปแล้ว อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมขอดูก่อนสิ มันอยู่ในการาจของผมนี่แหละ ผมซื้อมาราคาไม่แพงมาก Mercedes-Benz AMG เดี๋ยวนะ สงสัยเลย เดี๋ยวนะ เอ้ย รถหาย เอานี่ไง เจอแล้วคันสีเหลือง โอเค คันนี้แหละทุกคนที่ผมจะมาแต่งในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์นี่สามารถใส่เครื่อง 400,000 ได้นะครับ จัดไปเลยครับ เทอร์โบ 200,000 ยางสปอร์ต ท่อ chip tuning เบรกตาม step ครับ fast gearbox intercooler แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์นี่ผมยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ปล่อยไว้เดิมๆ แต่ปรับในส่วนของ Final Drive ลงมาให้เหลือสักประมาณ 4.0 4.01 ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ ถามว่าวันนี้ผมจะมาแต่งลายอะไรล่ะ ก็ไม่บอกก่อน ไม่บอกก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะแต่งให้ทุกคนดูเลย ผมต้องบอกว่าผมไม่มีลายจะแต่งจริงๆ ลายที่ผมจะแต่งในวันนี้อาจจะออกมาได้ไม่สวยอะไรมากมายนะครับ ถ้ามันไม่ถูกใจท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ผมพยายามจะทำให้เต็มที่แล้วนะครับ ทุกคน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ครับ ขอคนละ1ไลค์พอแล้วทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ทุกคนขอแค่คนละ1ไลค์เองนะครับ ช่วยให้แบบว่า YouTube มันดันคลิปผมหน่อย คือช่วงนี้ YouTube แบบปิดกั้นการมองเห็นมากเลยยอดวิวไม่ค่อยดีเลยทุกคนช่วงนี้มันเป็นไรไม่รู้ YouTube แบบโอ้โห แย่แย่แย่โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูการแต่งรถกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนครับมาครับ ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมคิดว่าผมน่าจะแต่งได้เท่านี้นะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะ มองว่าสวยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมแต่งไปแต่งมานี่ก็คือ แต่งจนเกมค้างไปรอบหนึ่งนะครับคือเกมค้างแล้วเด้งออกไปเลยทุกคนคือแต่งแบบโอ้โหนั่งใช้เวลาแต่งนานมากครับผมก็ได้เท่านี้แหละทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าถ้าไปดูในเกมนี้มันจะสวยสักแค่ไหน การจูนความสูงการปรับความสูงเดี๋ยวความสูงลงอีกสิแบบ อยากได้แบบเตี้ยๆเลย ประมาณนี้แหละโอ้ยรอเลยน่าจะรออยู่แล้วมั้ง เดี๋ยวขอไปติชมในเกมอีกทีนึงแล้วกันไปโอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันในด่าน Desert แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วก็ติชมตอนที่ผมแต่งสักหน่อยนะครับ ว่า ต้องบอกว่าการแต่งของผมในวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ามัน ขัดหูขัดตาซะเหลือเกิน ไม่ใช่ว่าแต่งไม่สวยหรือว่าอะไรยังไงนะ คืออยากจะบอกว่าเวลาที่ผมวาง layer พวกนี้ลงไปครับเห็นไหมครับพวกตัวหนังสือตัวอักษรอะไรแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นแบบตัวมันจะแตกๆอะทุกคนก็คือพวก layer ที่เราวางลงไปมันไม่คมครับ เห็นไหม ลายพวกลายเส้นอะไรต่างๆที่ผมวางลงไปคือมันแบบ แตกแบบว่าโอ้โหอ่านภาษาอังกฤษก็อ่านได้ไม่ชัดเจนเลย ก็ได้เต็มที่แค่นี้จริงๆเดี๋ยวขอบยางรถผมทำเป็นขอบสีแดงแต่พอเข้าเกมมาทำไมมันเป็นขอบสีขาวแบบนี้วะเนี่ย นะครับ ก็น่าจะได้เท่านี้แหละเต็มที่แล้ว เต็มที่แล้ว <laughs> มันเป็นแนวรถแข่งนะทุกคนมันเป็นแนวรถแข่ง ทุกคนให้ผมในการแต่งครั้งนี้กี่คะแนนก็สามารถคอมเมนต์ ติชมให้คะแนนผมได้นะครับ ก็เต็มที่แล้วจริงๆทุกคนผมทำได้เต็มที่ได้แค่นี้แหละใครจะมองว่าสวยไม่สวยยังไงก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคล โปรดใช้จักรยานในการรับชมแต่ผมรู้สึกว่าผมจะรำคาญคนในเกมแล้วทุกคน ผมรู้สึกว่าผมรำคาญคนในเกมมากเลยจะเบิ้ลอะไรนักหนาวะเนี่ย ชอบเบิ้ลนักใช่ไหมไป เราขอรถไปลองแข่งสักหน่อยไหนใครชอบเบิ้ลเอ้า ถ้ามันเป็นอะไรวะเกมนี้มันบั๊กหรือเปล่าผมจะกดแข่งรถแล้วมันชอบวาร์ปออกมา มาใครชอบเบิ้ลเครื่อง เอาเป็น คันนี้น่าจะเป็นรถบั๊กปะเนี่ยเสียงแบบเนี้ยผมว่ารถบั๊กชัวร์เลยปะ ตอบรับคำท้าผมหน่อย มาขอแข่งสักหน่อยละกัน อ้าวไม่รับคำท้าผมด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้โหลายอะไรวะ <laughs> โอเคมาในที่สุดเราก็ได้แข่งสักที มาไม่ต้องบงเบิร์นหรอกยางเสียเวลาเข้ามาเลย โอ้โหบักชัวร์ทุกคนไม่ต้องสืบครับเสียงแบบนี้ โอ้โห เอาบักค้างว่ะบักค้าง เอ้ยบักค้างว่ะ <laughs> เอ้ยชนะรถบักเฉย ไอ้หรือเปล่าจ้ารถบักจ้า รถบักยังแพ้เป็นไงโคตรแรง รถบักยังอาย เบนซ์ AMG เรา มาละเอ้ยโอ้โหรอบนี้ไม่บักว่ะทุกคน รอบนี้ไม่หยุดรอบนี้รถเขาเอ้ยแต่ผมแซงรอบไปโอ้โห อุ้ยเอาใหม่ผมว่าเขาเอาจริงแล้วว่ะเมื่อกี้เขาน่าจะต่อให้ผมหรือเปล่า เอาใหม่ มันขอยืดมุมกล้องหน่อย ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาต้องบอกว่าผมยังไม่เคยขับรถคันนี้มาก่อนเลยโอ้โหรอบนี้พี่แกโคตรจัด <laughs> โหดเกินไปหัวหน้า อย่างว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เกินไปหัวหน้ารถแรงเกินไปไหม รอบกลับเดี๋ยวขอเหินหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย R32 เอ้ยเชื่อ อย่างว่าเกินไปหัวหน้า ขอเหินหน่อย ชูวาบลงสวยๆปุ๊บโอ้โหมีกระแทกนิดนึง แล้วไปหาคนที่ไม่ใช่รถบักแข่งดีกว่าเอ้าเนี่ยผมจะกดแข่งแล้วมันเด้งมาแบบนี้อีกแล้ว เอาเป็นคันไหนดี คันไหนโหดๆ R34 ว่าไง R34 แข่งหรือเปล่า ผมอยากแข่งมากเลยเนี่ย โอเคมา ครับเดี๋ยวเรามาลองแข่งกับ R34 ดูบ้างครับเดี๋ยวรอบนี้ผม ขอลอง burn ยางดูสักหน่อยละกันนะครับ อุ้ยทำไมตอน burn ยางเรารอบมันจัดจังวะเนี่ยรถ AMG คันนี้ ไปเลยครับ ยังไง มาดูกันโอ้ยจัดเกินควรออกแบบนั้นผมว่าใช่แน่นอนเลย ผมว่าใช่แน่นอนเลย โอ้โห6 วิเหรอ เฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่า6 วิแรงม้าเท่าไหร่ แรงม้าไม่น่าจะเยอะปะ มองไม่ทัน โอ้6 วิอะ คือมันโอเวอร์เกินไปหรือเปล่าดูจากการวิ่งแล้วผมว่ามันไม่ปกติแหละคือผมมองยังไงก็ไม่ปกติอะครับ เจอแต่รถสเต็ปรถบัสเกมเนี้ย สู้ใครก็ไม่ค่อยจะได้นะครับ ผมอยากจะเอารถคันนี้ไปลองความเร็วสูงสุดทางไฮเวย์สักหน่อยนะครับทุกคนต้องบอกว่าเราใช้เวลาในการแต่งนี่นานมากนานชิบหายวายวอดเลยชั่วโมงหนึ่งเต็มๆอะครับทุกคนในการแต่งรถคันนี้คือลายมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมใช้เวลานานอะไรขนาดนั้นในการแต่งรถคันนี้ ผมยังงงตัวเองอยู่เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองมา test ความเร็วกันสักนิดนึงก่อนละกันสักรอบหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่เล่นเกมนี้มาผมไม่เคยหยิบรถคันนี้มาเล่นเลยครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเอารถ Benz AMG คันนี้มาเล่นและผมก็ไม่เคยรู้ว่ารถคันนี้เนี่ยมันจะแรงจะโหดสักแค่ไหน มันอาจจะวิ่งโหดแบบจัดจ้านก็เป็นได้หรือว่าอาจจะอืดๆเหมือนเต่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาลองดูไปพร้อมๆกันเลยสำหรับ Mercedes-Benz AMG โอ้โหวิ่งมาแค่นี้ก็300กว่าแล้วนะ เราจะไม่นับนะครับว่าอุ้ยเนี่ยรถพี่แม่งวิ่งได้300 400เองคือเราจะไม่นับนะครับว่าเอ้ยความแรงรถบัสรถสเต็ปจะมาแข่งกับรถธรรมดาอัพเครื่องธรรมดาแบบนี้มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วคือเราจะดูแค่แบบแรงม้าแล้วก็เซตจูนเป็นหลักนะครับในการ วัดความเร็วรถพวกนี้นะครับ มาอันนี้เซตจูนผมไม่ได้ปรับอะไรเลยปรับแค่ Final Drive ลงมาจาก 4.5 เหลือ 4.0 แรงม้า 1,695 แรงม้านะครับสำหรับ Mercedes-Benz AMG คันนี้ ความเร็วตอนนี้ขึ้นไป 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ 500 ถึงหรือเปล่า ถ้าเปิดสูตรดิฟนี่น่าจะทะลุ 500 แบบชิวๆเลย มันก็ถือว่าแรงจัดๆแล้วนะน้ำมันก็จะมาหมด ไหนๆก็วิ่งทางตรงแล้วผมขอลองเปิดใช้สูตรดิฟหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ความเร็วพุ่งขึ้นไปที่ 490 แล้วนะครับ น่าจะ 500 ได้สบายๆ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าไปแล้วครับตอนนี้ เอ้ย ถือว่าไม่ธรรมดา ถือว่าแรงจัดๆเลย เราจะไม่มีการเล่นรถบัสเล่นรถสเต็ปนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนดีของสังคม <laughs> สุดแมป สุดแมปไปเลย 525 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับสำหรับเซตจูนนี้แล้วก็แรงม้า 1,695 เท่านี้นะครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน น่าจะทำคลิปต่อไม่ไหวแล้วว่ะขอโทษจริงๆวันนี้คลิปนี้อาจจะไม่ยาวสักเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่าผมปวดหัวมากเลยอะโอ้ไม่ไหวละไม่ไหวละอันนี้คือจริงๆอันนี้คือไม่ได้แอคไม่ได้อึกอะไรเลยนะนี่คือผมรู้สึกว่าผมปวดหัวมากเลยตอนเนี้ย ขออภัยทุกคนจริงๆผมรู้สึกว่าผมพักผ่อนไม่เพียงพอนอนวันละ18ชั่วโมงพักผ่อนไม่เพียงพอ <laughs> โอ้ขออภัยทุกคนจริงๆครับผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วว่านั่งแต่งรถจนตาลายอะตอนนี้โอ้ ผมขอไปพักก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน